สำหรับเนื้อหาถัดไปนะครับก็จะเป็นการแนะนำนะครับเครื่องมือหรือโปรแกรมที่ชื่อว่า Pinterest นะครับ สำหรับเครื่องมือตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นเครื่องมือที่จะทำให้ผู้ดูแลผู้สูงอายุอย่างเราๆเนี่ยครับ ได้ใช้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยให้เกิดประโยชน์นะครับโดยเรานะครับจะทำการ ค้นคว้านะครับ โดยใช้โปรแกรมตัวนี้กัน นะครับแรกเริ่มนะครับก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนสมัครสมาชิกนะครับ Pinterest นะครับก็แล้วก็เวลาเราเข้าไปใช้เนี่ยถ้าเราเล่น Facebook อยู่แล้วหรือเราใช้ Google นะครับ เราก็สามารถที่จะกดนะครับ Continue with Google เข้าไปได้เลย นะครับระบบมันจะจะถามหานะครับว่าเราจะใช้ Account Google อะไร กดเข้าไปครับ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับระบบจะทำการเชื่อมโยงกับ Account Gmail ของเราโดยอัตโนมัตินะครับ มันจะมีเนื้อหาส่วนหนึ่งนะครับที่ภาพนี้ไม่ได้ปรากฏขึ้นมาให้นะครับก็คือเรื่องของการที่จะให้ ผู้ดูแลผู้สูงอายุเนี่ยทำการเลือกว่าเราสนใจเนื้อหาสิ่งไหน นะครับ เราจะต้องเลือกสนใจสิ่งนั้นประมาณห้าสิ่งขึ้นไปนะครับแล้วระบบเนี่ยเวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะฟีดคอนเทนต์นั้นๆเนี่ย ที่เกี่ยวข้องขึ้นมาให้เรา นะครับในตรงนี้เนี่ยที่อาจารย์เปิดให้ดูเนี่ยครับก็จะเป็นเรื่องของการ สิ่งที่อาจารย์เลือกที่สนใจก็คืออาจจะเป็นเรื่องของสูตร Excel นะครับหรือจะเป็นเรื่องของการทำกาแฟ นะครับทีนี้เวลาเราใช้งานเบื้องต้นเราทำยังไงล่ะครับเราก็ใช้ keyword ครับ search ลงไปเลยครับเช่น เเราสนใจเรื่อง elder care ใช่ไหมครับ elder care นะครับ elder care นะครับต้องพิมพ์ให้ถูกต้องนะครับ E L D E R elder care นะครับ แล้วก็เรื่องของ tips นะครับเทคนิคต่างๆ aging parent เราก็กดเข้าไป นะครับในส่วนตรงนี้เองนะครับที่จะทำให้เรารู้ว่าเวลาเราจะดูแลผู้สูงอายุเนี่ยเราควรจะมีหลักการอะไรบ้าง นะครับอย่างอันนี้เนี่ย สิบสี่ทิปนะครับสำหรับ การดูแลพ่อแม่หรือ Senior at Home นะครับเราสมมุติเราชอบอันนี้เราก็กดเข้าไป นะครับ นะเราก็กดเข้าไปต่อเพิ่มเติมใช่ไหมฮะ อ่าสิบสี่ tips ถ้าเราอยากรู้ต่อเราก็ต้องไปกดในคอนเทนต์ตัวนี้ครับเราก็จะเห็นว่าในคอนเทนต์นี้เขาได้กล่าวถึงอะไรแล้วบ้างนะฮะสิบสี่ tips for elderly care at home for aging parents and senior เห็นไหมฮะ เขาก็จะสรุปประเด็นต่างๆนะครับ หนึ่ง caring of uh, for the elderly fourteen tips for elderly care at home เห็นไหมฮะว่าเราต้องทำตัวอะไรยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับอ่ะลองไปดูภาพอื่นๆกันบ้างครับว่ายังมีอย่างอื่นอีกเต็มไปหมดเลยให้เราเข้าไปเรียนรู้นะครับนะโอ้ยไหมครับ ต้องมีนาฬิกา Smart Watch ด้วย ต้องมีปฏิทินด้วยนะครับ Product for elderly with dementia a bridge between the gap นะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าควรจะรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็ให้เราเข้าไปค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมนะฮะตรงนี้เองนะครับ ถ้าเราสนใจคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของ Product นะครับ for elderly นะครับ เราก็อาจจะสร้างบอร์ดขึ้นมาครับ บอร์ดนี้ก็อาจจะตั้งชื่อว่า elderly elderly นะครับ แล้วเราก็เลือกเป็นความลับไหม ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่เป็นไรนะครับ เลือกเป็น Public ไปแล้วก็กดสร้างนะครับ ตัวภาพภาพนี้เนี่ยก็จะโดน pin เข้าไปในระบบ Account ของเรานะครับ ซึ่ง Account ของเราเนี่ยก็สามารถกดที่สัญลักษณ์รูปของเรานะครับ แล้วก็เข้าไปดูบอร์ดต่างๆ ที่เราเคยเซฟหรือ pin เอาไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างโดยรวมของเอ่อโปรแกรมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตนะครับ การใช้แอป Pinterest ในสมาร์ทโฟนให้ดูต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปกันครับ